เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บูธ Bitdefender นะคะ และข้างๆดิฉันค่ะ ก็คือคุณทรงกลดศรีพุ่มบางนะคะ Product Manager เอ่อบริษัท Bitdefender ประเทศไทยและ Safetica นะคะ สวัสดีค่ะคุณทรงกลด
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะในงาน CDIC ครั้งที่ สิบเก้า แล้ว Bitdefender นำผลิตภัณฑ์อะไรมานำเสนอนะคะในงานนี้ค่ะ
โอเคครับ จากที่เรามาร่วมงานงานของ ASICS เกือบทุกปีนะครับก็ที่ไบเทคบางนา
ค่ะ
เราก็มี solution ตั้งแต่เรื่องของ Antivirus หรือ Endpoint Security
ค่ะ
จนปีนี้อ่าสองปีที่ผ่านมาเราก็จะมีproduct
อืม
หนึ่งเขาเรียกว่า Safetica จะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอ่า
ค่ะ อา
Data Loss Prevention จนถึงเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่อง
ค่ะ
พี ดี พี เอ นะครับข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ
ค่ะ
ทีเนี้ยปีนี้เราธีมของเราคือจะแบ่งเป็นเขาเรียกว่าสอง สอง product คือเรื่องของ Data Aware นะครับก็คือว่าป้องกันไงล่ะไม่ให้
ค่ะ
Data เรารั่วไหลจาก
อืม
เทคนิคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันเรื่องของแฮกเกอร์จาก malware จนถึง
อือฮึ
ransomware ต่างๆก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Bitdefender เป็นตัวหลักเขาเรียกว่าป้องกันทางเทคนิคนะครับ
อือฮึ อา ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นเรื่องของ Data เราก็จะมีเขาเรียก Monitor ตั้งแต่ Safetica เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นใช้ร่วมกับพวก
ค่ะ
Endpoint ก็ได้
อืม
Server ก็ได้ แล้วก็ดูว่าพนักงานก็ดีหรือเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีการส่ง Data อะไรที่ผิด compliance อ่า compliance ขององค์กรหรือเปล่านะครับมาช่วยครับผม
ค่ะอะฮะ โอ้โฮเรียกได้ว่ามีทั้งการป้องกันแล้วก็มอนิเตอร์นะคะ
ครับผม
ป้องกันเรียกได้ว่าครบวงจรเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ยับยั้งในการส่งและ Data ออกไปข้างนอกได้ด้วย
โอ้โฮเรียกได้ว่าครอบคลุมเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหานะคะผลิตภัณฑ์ดีๆในการป้องกันนะคะข้อมูล
นะครับตรงนี้ ครับผม
secure ข้อมูลแล้วก็วันนี้แวะมาได้ที่งาน CDIC นะคะกับ Bitdefender ค่ะหรือว่าท่านใดนะคะที่ยังสงสัยเอ๊ะถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลทางออนไลน์สามารถติดต่อ
ได้เลยครับจากทีมงานก็ได้หรือจะเข้าไปดูทางเว็บไซต์ก็ได้ได้ครับหรือจะมาร่วมสแกน
ได้เลยใช่ไหม เว็บไซต์ก็ได้นะคะเอาล่ะค่ะ อานี่ค่ะ
รับแอนตี้ไวรัสฟรีไปใช้ก็ได้ครับหนึ่งปีครับผม
เฉพาะในงานนี้หรือเปล่าคะ
ครับเฉพาะในงานนี้ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีกหนึ่งวันนะคะใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะมาวันไหนพรุ่งนี้ยังมีอีกเอ่อเวลาอีกหนึ่งวันนะคะที่จะมาเยี่ยมชมงาน CDIC ครั้งที่สิบเก้าณไบเทคบางนาแห่งนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณทรงกลดมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ